สัญญาณการคว่ำสุราก้าวหน้าสุราพื้นบ้าน คุณสุธรรมออกมาชี้ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นประโยชน์แล้วก็อย่าไปดูถูกสุราพื้นบ้าน นี่คือการวางรากฐานที่ดีให้กับท้องถิ่น ระเบิดเวลาสุราก้าวหน้าเกมวัดใจสภาจะคว่ำหรือจะหนุนสัญญาณการคว่ำ สุราก้าวหน้าสุราพื้นบ้านนะครับวันนี้คุณสุธรรมซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจเรื่องของสุราพื้นบ้านออกมาชี้ว่า อยากให้ทุกคนได้เห็นประโยชน์แล้วก็อย่าไปดูถูกสุราพื้นบ้านนี่คือการวางรากฐานที่ดีให้กับท้องถิ่นแล้วก็ยังมีคอลัมน์วิเคราะห์ต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับ กฎหมายสุราพื้นบ้านที่ไปเชื่อมโยงกับเกมทางการเมือง และไม่ได้เป็นผลดีไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนใดๆเลยนะครับฟังคุณสุธรรมก่อนนะครับ นี่คือคุณสุธรรมแสงประทุมผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยในยุคแรกเลยนะครับ บอกปัจจุบันเนี่ยเป็นสมาชิกและผู้ปฏิบัติงานรณรงค์ด้านนโยบายพรรค ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าตามที่สื่อมวลชนได้เสนอข่าวเกี่ยวข้องกับแนวทางที่รัฐบาล นะครับจะคว่ำกฎหมายสุราพื้นบ้านก็นับว่าเป็นความเศร้าใจมากครับที่รัฐบาล3ป.ยังคงก่อกรรมทำเข็ญซ้ำเติมประเทศและประชาชนไม่หยุดโดยเฉพาะในการสั่งพรรคร่วมเนี่ยนะครับ แกวงเล็บว่าพรรคพวกสืบทอดอำนาจนี่แหละ ให้เทกฎหมายสุราพื้นบ้านที่กำลังจะอยู่ในสภา นะครับผ่านไป สักประมาณเกือบครึ่งทางแล้วครับด้วยเหตุผลที่ว่ามีการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกับการผูกขาดของบรรดาเจ้าสัวและสุราต่างประเทศ นะอันเป็นทุนข้ามชาติ ที่สั่งน้ำมาจากต่างประเทศอยู่ในปัจจุบัน วิธีคิดและการกระทำแบบนี้ถือเป็นการดูถูกภูมิปัญญาท้องถิ่นและการทำลายเศรษฐกิจระดับฐานราก นะฮะอันเป็นฐานรากสำคัญที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้ นะครับและแกบอกว่าพรรคเพื่อไทยได้ทำงานเรื่องนี้มาอย่างได้ผลตั้งแต่พรรคไทยรักไทยต้องยอมรับว่าบางจุดเนี่ยไทยรักไทยเขาไปทำโอท็อปและโอท็อปบางแห่งก็มีไวน์มีเครื่องดื่มที่มีการผลิตเป็นแอลกอฮอล์ขึ้นมาขายในรูปแบบของ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์แต่รอบนี้ พรรคก้าวไกลคิดมันเปิดเพดานมากกว่านั้นครับ นะแกบอกว่า มันถือเป็นเหมือนการสารงานต่อนะแล้วก็เป็นการส่งเสริม ธุรกิจที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรียกกันว่าวิสาหกิจชุมชนภายใต้แบรนด์สินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ในช่วงนั้น โดยรัฐบาลในขณะนี้นำโดยขณะนั้นนะครับนำโดยคุณทักษิณชินวัตรได้ยกเลิกข้อจำกัดทางกฎหมายสนับสนุนทุนองค์ความรู้การตลาดสมัยใหม่ทั้งการค้าขายในประเทศเชื่อมโยงกับตลาดโลกและเพิ่มรายได้จากปีละ 16,000 ล้านในปี 2545 เพิ่มพูนเป็นเกือบแสนล้านนะครับก่อนจะยึดอำนาจก่อนจะปฏิวัติ ใช้คำว่ารัฐประหารดีกว่า ในปี 2549 และขอให้พี่น้องประชาชนนะครับยอมอดใจรอสักระยะในการเลือกตั้งครั้งใหม่พรรคเพื่อไทยจะเข้าไปดูแลผลักดันพัฒนานโยบายนี้ที่ทันสมัยขึ้นภายใต้1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใหม่ซึ่งเป็นไปตามนโยบายที่หมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดชประธานนโยบายกำลังทำกันอยู่และทยอยออกมาเป็นระยะระยะในช่วงการเลือกตั้งเพียงแต่ขอให้พี่น้องประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยแบบแลนด์สไลด์นี่ยังมาหาเสียงให้ด้วยนะครับ นะเพื่อเป็นต้นทุนให้พรรคนำนโยบายดีๆไปฟื้นฟูพัฒนาประเทศหลังจากที่ตกต่ำไป8ปี นะครับ ก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงนโยบายของพรรคก้าวไกลหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงการสานต่อ นโยบายนี้พรรคก้าวไกลเป็นคนคิดนะครับเป็นคนคิดเปิดเพดานให้สูงมากขึ้นในการทลาย เงินทองของพวกนายทุนที่อุดหนุนบางคนบางอย่างให้กั้นเพดานเอาไว้ไม่ให้ประชาชนได้ผลิตสุราขายสร้างเอกลักษณ์ในครัวเรือนไปขายนะครับ นะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคอลัมน์นะครับรายงานหน้า2จากมติชนบอกว่า ระเบิดเวลาสุราก้าวหน้าเกมวัดใจสภา จะคว่ำหรือจะหนุนนะครับ นะ หมายเหตุนะครับความเห็นกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเรียกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไปประชุมเพื่อคว่ำการพิจารณาร่างพรบสรรพสามิตหรือว่าพรบสุราก้าวหน้าในวาระ2และ3ที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลนะครับต่อยอดมาจากเรื่องนี้ลองฟังมุมมองเพิ่มเติมจากคอลัมนิสต์นะครับ เขาบอกว่ารัฐบาลควรเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มสุรากลั่นชุมชน เพื่อสะท้อนข้อเท็จจริงว่าเกษตรกรหรือผู้ผลิตรายย่อยได้รับประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเพื่อประกอบการพิจารณาก่อนนำเข้าสู่สภาพิจารณาและลงมติในวาระที่3ในวันที่2พฤศจิกายนตามลำดับนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะ หากการพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวไม่ผ่านหรือถูกคว่ำโดยรัฐบาลหรือฝ่ายค้านที่ไม่สนับสนุนก็เชื่อว่ามีผลกระทบต่อเกษตรกรหรือผู้ผลิตรายย่อยจะไม่สามารถแข่งขันกับนายทุนหรือผู้ผลิตรายใหญ่ได้ประกอบกับถูกเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบมาตรฐานการผลิตอย่างเข้มงวดพร้อมกับเนี่ยจะเรียกชำระภาษีสรรพสามิตนะครับหรือภาษีองค์กรให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นในขณะที่การผลิตสุรากลั่นไม่สามารถทำได้ทุกวัน แต่ผลิตได้เพียง 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเนื่องจากมีตลาดรองรับหรือมีฐานลูกค้าภายในตำบลและอำเภอเท่านั้นส่วนใหญ่นำไปจัดเลี้ยงกันในญาติพี่น้องครอบครัวและงานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นไม่ได้จำหน่ายนอกเขตหรือส่งออกเพื่อนบ้าน นะครับที่มีพรมแดนติดกันแต่อย่างใด อยากให้รัฐบาลและฝ่ายค้านช่วยสนับสนุนเพื่อผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วนะเพื่อจะเป็นทางเลือกการประกอบอาชีพเพิ่มรายได้สู่ชุมชนเพราะว่าสุรากลั่นชุมชนผลิตจากน้ำสาของข้าวเหนียวที่เป็นวัตถุดิบหลักนะครับหลังผลิตเป็นสุราแล้วยังนำกากข้าวเหนียวเนี่ยไปเป็นอาหารเสริมสุกรเพื่อลดต้นทุนการเลี้ยงหมูและเพิ่มรายได้เกษตรกรอีกทางหนึ่งพร้อมกับจัดหาแหล่งเงินทุนเพื่อเป็นทุนสำรองหรือขยายกิจการเปิดให้นายทุนหรือนะผู้ผลิตรายใหญ่มาร่วมทุนกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้นะครับอย่างน้อยก็ทำให้ชาวบ้านรวยขึ้นนะถ้าเอาเงินมาให้ชาวบ้านเป็นเหมือนกับ ประธานการผลิตเนี่ย เพื่อนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยได้นะครับ และก็ยังเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้บริโภคมากขึ้นเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องไปแข่งขันหรือว่าแย่งตลาดกันเองหรอก กลุ่มที่ได้รวมตัวกันผลิตสุรากลั่นชุมชนหรือเหล้าขาวตั้งแต่ปี 58 นะครับหรือ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีสมาชิกไปแล้ว 70 ราย ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรทำนาและก็เลี้ยงสุกรมีเป้าหมายในการทำการเกษตรแบบครบวงจรเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตโดยระดมทุนกันเองเพื่อผลิตเหล้าขาวมียอดจำหน่ายสุราเฉลี่ย 1-2 แสนบาทซึ่งเชียงใหม่เองก็จะมีผู้ผลิต 1-200 รายนะครับ บางส่วนก็เลิกกิจการไปแล้วเนื่องจากขาดเงินขาดทองขาดสภาพคล่องและไม่มีตลาดรองรับต่างจากผู้ผลิตรายใหญ่ที่มียอดจำหน่ายนับหมื่นล้านบาทต่อปี ร่างกฎหมายดังกล่าวนะครับต้องให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับประโยชน์ด้วยพร้อมสร้างโอกาสทางเลือกอาชีพโดยนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์เป็นการเพิ่มรายได้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่สกัดหรือจ้องคว่ำกฎหมายดังกล่าวเพื่อรักษาผลประโยชน์นายทุนหรือผู้ผลิตรายใหญ่ โดยใช้หลักการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างทั่วถึงเท่าเทียมเป็นธรรมที่สำคัญประชาชนต้องไม่เดือดร้อน รัฐบาลต้องรักษาผลประโยชน์ประชาชนและประเทศเป็นหลักไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจและผลประโยชน์แอบแฝงใดๆเพื่อสร้างศรัทธาเรียกความเชื่อมั่นประชาชนให้กลับคืนมาด้วย นะครับบทบาทของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับร่างพรบสุราก้าวหน้าหากมองในแง่ของประโยชน์สาธารณะและเกี่ยวข้องกับประชาชนจะเห็นว่า ร่างนี้ต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการผลิตเหล้าพื้นบ้านสุราชุมชนเป็นการสร้างรายได้นะครับ นะเขาบอก มันเป็นการสร้างรายได้ นะครับออกมาจำหน่ายนะให้ชาวบ้านเนี่ยถือว่า มีรายได้ก็ถือว่ามีร่องรอยเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นร่างพรบฉบับใหม่นะครับเพราะว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าถูกการเมืองเล่นงานชะงักไป นะครับประเด็นจากการประเมินของพรรคก้าวไกลที่ออกมาเรียกร้องในช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่พรรคก้าวไกลต้องพิจารณาก็คือพันธมิตรทางการเมืองแหละ ซึ่งจะทำให้พรรคการเมืองจำนวน มากทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพลังประชารัฐรวมทั้งภูมิใจไทยลึกๆเนี่ยทุกพรรค ที่กล่าวมานะครับมองว่าเกิดประโยชน์แน่แต่มันยังอยู่ในสถานการณ์ทางการเมืองตรงนี้แหละ นะครับ อาจจะเล่นเกมทางการเมืองกันก็ได้หากการขับเคลื่อนในช่วงนี้คงไม่ต่างกับพรบกัญชาของภูมิใจไทยที่พรรคก้าวไกลจะกำหนดนโยบายในการหาเสียงหากมองว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะมีการเลือกตั้งอาจทำให้หลายพรรคการเมืองจ้องจะเตะขัดขาครับ นะครับทั้งที่รู้ว่ามีประโยชน์เนี่ยแต่ผลทางการเมืองจึงจะไม่ให้พรบสุราผ่านเนื่องจากพรรคก้าวไกลจะใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงได้อีกและได้คะแนนนิยมหรือเสียงสสเพิ่มขึ้นซึ่งคล้ายกับภูมิใจไทยเกี่ยวกับพรบกัญชาที่เคยโดนเตะตัดขาไปก่อนหน้านี้นะครับกลัวเพื่อนได้ผลงานแต่ทำไมไอ้พรรคเหล่านั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นไม่กล้าครับหัวหดกันไม่กล้าจะ นำนโยบายที่ทำเป็นกฎหมายได้จริงไม่กล้าจะชูนโยบายที่มันเป็นการไป ตัดเงินนายทุนได้จริงนะครับหัวหดกันหมดนะครับ นะประการต่อมา โครงสร้างทางการเมืองไทยที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคการเมืองอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มทุนครับซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่พรรคการเมืองขนาดใหญ่หลายพรรครับเงินสนับสนุนจากกลุ่มทุนธุรกิจผูกขาดเหล้าสุราทำให้หลายพรรคจำเป็นต้องนะ เกรงอกเกรงใจต่อกลุ่มทุนโดยเฉพาะสถานการณ์การเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าก็ทำให้หลายพรรคต้องหาเงินมาสนับสนุนพรรคการเมืองทำให้พรรคจำนวนหนึ่งอาจจะเป็นพรรคใหญ่นะที่ต้องคว่ำพรบสุราเพื่อรักษาสัมพันธภาพระหว่างกลุ่มทุนหวังประโยชน์จากกลุ่มทุนใช้เม็ดเงินมาสนับสนุนทางการเมืองเหล่านี้ อันนี้ปัญหาในพรรคใหญ่นะครับ ในอดีตเนี่ยรากของพรรคเพื่อไทยมาจากทักษิณชินวัตร และเคยสนับสนุนเรื่องสุราเสรีมาแล้ว หากพรรคก้าวไกลต้องการจะดึงพรรคเพื่อไทยมาร่วมเป็นพันธมิตรในการสนับสนุนพรบสุรา มองว่าหากพรรคเพื่อไทยต้องการเข้ามาร่วมสนับสนุนเชื่อว่าต้องมีเงื่อนไขซึ่งกันและกันครับอย่างเช่นในเรื่องทิศทางนโยบายของก้าวไกล ที่มีความแข็งกร้าวต่อมาตรา 112 อันนี้ก็ต้องปรับลดลงเพื่อหาพันธมิตรนะครับ เพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันในอนาคตหรือความขัดแย้งเกี่ยวกับมวลชนในการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลโดยให้มีผู้นำเพื่อให้กลุ่มมวลชนทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลลดความขัดแย้งนะเพื่อเป็นแนวร่วมพูดง่ายๆก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องลดท่าทีแข็งกร้าวทั้งการปฏิรูปสถาบันการแก้ไขมาตรา 112 การปฏิรูปกองทัพนโยบายเหล่านี้หากพรรคก้าวไกลต้องการเป็นพรรคร่วม กับเพื่อไทยในรัฐบาลหน้าจะต้องเร่งแก้ไขเพราะไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหากับพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนหากมีพรรคก้าวไกล นะครับเข้าร่วมด้วยโดยพรรคก้าวไกลจะต้องลดท่าทีทางการเมืองแข็งกร้าวแบบนี้ให้เบาลงอาจจะได้คะแนนจากเสียงของพรรคเพื่อไทยไปสนับสนุนพรบสุราก้าวหน้า อันนี้พูดถึงมันก็ไม่แฟร์เท่าไหร่กับประชาชนนะครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นเกมทางการเมืองกันอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆแกะค่อยๆวิเคราะห์กันไปเพราะว่าทั้งหมดที่ก้าวไกลเสนอมันก็เป็นความกล้าที่เพื่อไทยไม่กล้านะครับแต่ถ้าเกิดเสียงของก้าวไกลไม่พอก็ต้องไปพึ่งเพื่อไทยก็ต้องเล่นการเมืองกันหน่อยนะครับ คอลัมนิสต์ยังวิเคราะห์ต่อไปนะครับบอกว่า ส่วนเกมที่มองพรรคก้าวไกลพยายามจะผลักดันพรบสุราและพยายามทำให้พรรคเพื่อไทยสนับสนุนเพื่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐมองว่ามีคนคิดแบบนี้เหมือนกันเพราะอยากให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐแต่อย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยกลุ่มหนึ่งหรือสสเพื่อไทยกลุ่มหนึ่งได้ส่งสัญญาณว่าจะไปร่วมมือกับพลังประชารัฐแล้วยอมรับว่าปัญหาระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐมีความซับซ้อนมากบางกลุ่มก็มองว่าพรรคเพื่อไทยขัดแย้งกับพลังประชารัฐส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ก็มีความหวังจากสัญญาณที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็มีทำให้เงื่อนไขที่พรรคก้าวไกลจะอาศัยความร่วมมือจากพรรคเพื่อไทย นะครับ ต้องทำงานหนักเพื่อจะยืนยันได้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและให้การสนับสนุนพรบสุราอย่างเต็มที่ นะครับโดยอ้างความร่วมมือไว้เป็นเงื่อนไขในการหาเสียงว่าทั้งสองพรรคการเมืองทั้งก้าวไกลเพื่อไทยจะช่วยกันผลักดันพรบสุราก้าวหน้าเพื่อส่งผลดีต่อการเลือกตั้งสสในครั้งหน้า ส่วนจะผ่านร่างพรบสุราหากมีความร่วมมือพรรคก้าวไกลเพื่อไทยก็คิดว่าคะแนนของทั้งสองพรรคก็จะไม่พอทำให้ร่างพรบสุราผ่านได้อาจต้องเติมเสียงจากประชาธิปัตย์เข้าไปด้วยภูมิใจไทยก็ด้วย แต่นี่ก็คือปัญหานะครับของก้าวไกลมาตลอดที่เวลาการทำงานการเมืองเชิงระบบจะไม่มีพันธมิตรทางการเมืองทำให้การผลักดันกฎหมายต่างๆเนี่ยมีจุดอ่อนตรงนี้มาก หากพรบสุราผ่านสภาประชาชนได้ประโยชน์จากการได้มีโอกาสผลิตสุราเหล้าจะเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาถิ่นนะครับเป็นองค์ความรู้คนไทยที่มีมากและทำให้ประชาชนสามารถตั้งหลักได้เป็นธุรกิจขนาดย่อมขนาดเล็กรวมถึงธุรกิจครัวเรือนทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจไปสู่รากหญ้าและประชาชนสามารถจะควบคุมองค์ความรู้ได้เองถือว่าสำคัญมากนะครับหากพรบสุราไม่ผ่านสภาก็ถือว่าเรื่องนี้ยังไม่จบต้องยอมรับว่าขบวนการค้าเหล้าสุรามีการผูกขาดในกลุ่มทุนไม่กี่บริษัท นะท้ายที่สุดของสังคมจะกดดันหากพรบสุราไม่ผ่านรัฐบาลชุดนี้ต่อไปเสนอพรบสุรามาอีกก็จะเกิดแรงกดดันมากยิ่งขึ้น และเชื่อว่าสุรานะครับพรบสุราเนี่ย จะต้องนำมาเป็นกลไกในการหาเสียงแน่นอนหากพรบสุราไม่ผ่านจะอ้างว่านักการเมืองทั้งหมดรับใช้นายทุนเป็นทาสนายทุนเนี่ยนะครับก้าวไกลใช้ข้อนี้ไปด่าได้เหมือนกันนะไม่ว่าจะอ้างว่าพรรคโน้นพรรคนี้พรรคเป็นประชาธิปไตยสุดท้ายก็เป็นขี้ข้านายทุนซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจริงนะครับไม่กล้าจะผ่านกฎหมายเพื่อประชาชนที่แน่ๆนะครับไม่ผ่านก็จะเป็นคุณกับก้าวไกลอยู่ดี นะถ้าผ่านก็เป็นคุณกับก้าวไกลอยู่ดีนี่ทำให้หลายคนที่จะมาร่วมโหวตให้ก้าวไกลเนี่ยคิดหนักนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็เขาเสนอตรงไปตรงมาก็คุณไม่เสนอกันเอง นะ อาจจะเป็นการโยนระเบิดของพรรคก้าวไกลเพราะเป็นช่วงท้ายของรัฐบาลและทุกพรรคก็เตรียมยุทธศาสตร์ไว้ในการหาเสียงพร้อมชูนโยบายกันแล้วหากพรบสุราผ่านพรรคก้าวไกลก็ได้หาเสียงนะครับหากไม่ผ่านก็โจมตีพรรคการเมืองอื่นได้และไม่ให้ความร่วมมือเพื่อบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือเพื่อจะแลกเรียกคะแนนเสียงได้ด้วยนะครับ นะครับตอนนี้มีข่าวว่า3ป.นะครับ นะได้คุยกันนอกรอบว่าจะคว่ำสุราก้าวหน้า นะ อันนี้เป็นข่าวจากฝั่งก้าวไกลนะครับคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรผู้ที่เคยโดนจับเรื่องการผลิตเบียร์นะครับ3ป.เขาบอกว่า3ป.เนี่ยรู้สึกว่าไปจับมือกับหลายๆพรรคสั่งไปเลยบอกว่าให้คว่ำ นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับหากจะอ้างว่าสุราอันตราย3ป.ควรจะเสนอยกเลิกไม่ให้ประเทศไทยผลิตกันไปเลยไม่ใช่ว่ามีแค่เจ้าใหญ่แล้วขายกันเกลื่อนเมืองแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการอ้างว่าประชาชนจะดื่มกันประชาชนจะผลิตไม่ได้คุณภาพเดี๋ยวดื่มกันแล้วตายทำนองนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าสสจากหลากหลายพรรคการเมืองทั้งสภาฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ได้มีโอกาสพูดคุยกันแล้วและมันเป็นประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนมันสามารถอธิบายได้ ผมขอเตือนประยุทธ์และบรรดา3ป.นะครับคุณเท่าพิภพบอกว่าถ้าพวกท่านคิดจะเดิมพันอนาคตทางการเมืองในสภาของพวกท่าน นะฮะ กฎหมายฉบับนี้พวกท่านอาจจะคิดผิดนะถ้าคว่ำนะ และกฎหมายฉบับนี้เมื่อมันผ่านด้วยเสียงข้างมากในสภาวันนั้นแหละพวกท่านจะรู้ถึงทางตัน ก็ขู่ๆกันไว้ด้วย นะครับ ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าผมอยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันจับตาพรบสุราก้าวหน้าช่วยกดดันสสเขตของบ้านท่านคุณโทรไปหาพวกเขาเลย ทักแชท Facebook ไปหาพวกเขาแบบถล่มทลายกันได้ไหม นะครับนะหรือถ้ารู้จักชาวบ้านถ้ารู้จักบ้านเขาก็ไปเคาะประตูบ้านแล้วบอกให้ผู้แทนในเขตของท่านเนี่ย ให้ผ่านกฎหมายฉบับนี้ให้ด้วย นะครับอันนี้ก็ถ้าประชาชนเลือกข้างไหนแน่นอนเสียงนั้นย่อมจะใหญ่ที่สุดนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580